บุญไม่จำกัด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้จดหมายเขาเขียนจดหมายมาขอความช่วยเหลือจากทางรายการ
ครับ ครับ
นะคะก็ที่หนูโทรมาคุยกับทางผู้ใหญ่ไว้
ครับ
ค่ะนี่แกอยู่ไหนคะเนี่ยตอนนี้
อ๋ออยู่ด้านในครับ เชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับครอบครัวคุณไพโรจน์นะครับก็อยู่ด้วยกัน 3 คนนะครับมีคุณไพโรจน์แล้วก็น้องสาวแล้วก็ลูกชายของน้องสาว ซึ่งมีความพิการทางด้านสมองนะครับซึ่งความเป็นอยู่ก็รายได้ ส่วนหนึ่งก็มาจากเบี้ยยังชีพเป็น เงินที่จำนวนเล็กน้อยประมาณเดือนละ 800 บาทนะครับ
เป็นเวลากว่า 30 ปีที่นายไพโรจน์ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ อวัยวะท่อนล่างไร้ความรู้สึก และต้องใส่ท่อปัสสาวะอยู่ตลอดเวลา
ก็วันนั้นผมไปทำงานท่าเรือที่คลองเตยครับผม แล้วก็ทำงานเกี่ยวของจาก ใต้ท้องเรือขึ้นมาจากข้างบนน่ะบนท่า แล้วพอดีไอ้ของมันหล่นทับเป็นเยื่อกระดาษมันหล่นมาจาก ข้างล่างเรือ ก็โค่นทับใส่หลังครับผม ก็ทำให้กระดูกสันหลังหักแล้วมันก็เดินไม่ได้ครับผม
นางหมวยเล็กทำงานคนเดียว ลำพังแค่ทำงานหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก็ลำบากอยู่แล้ว แต่ต้องมารับภาระดูแลพี่ชายที่พิการ และลูกชายที่มีอาการทางจิต จึงทำให้ครอบครัวนี้ต้องอยู่อย่างอดมื้อกินมื้อ
คุณหมวยเล็กเนี่ยนะคะ รายได้เนี่ยมันก็น้อยนิดวันหนึ่งไม่กี่บาท แต่ว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงอยู่อะค่ะ
ส่วนทางด้านนายเสกสรรแม้จะมีอาการทางจิต แต่ก็พยายามช่วยหารายได้มาจุนเจือครอบครัว ด้วยการรับจ้างเล็กๆน้อยๆ
น้องเสกสรรเนี่ยก็จะเป็นผู้ป่วยทางจิตเภทนะคะ ต้องรับยาต่อเนื่อง ตอนนี้น้องเขาอาการดีขึ้น สามารถที่จะทำอาชีพเสริมช่วยรายได้ของคุณแม่นะคะ
ทางรายการบุญไม่จำกัด จึงวอนขอผู้มีจิตเมตตา ช่วยเหลือครอบครัวที่น่าสงสารนี้ด้วย
ก็อยากเชิญชวนนะคะผู้มีจิตศรัทธาที่จะช่วยสนับสนุน ก็ขอเชิญชวนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุน 10,000 บาท คณะผู้บริหารร่วมมอบ 10,000 บาท พร้อมกับผู้มีจิตเมตตา ร่วมสมทบ 6,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพ ให้ครอบครัวนายไพโรจน์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น